ให้ดีเมื่อกี้เห็นปัญหาแล้วนะครับนะเมื่อกี้เห็นปัญหาแล้ว
ที มตัวเองมีกี่คนควรจะเอาซุงท่อนไหน
ระหว่างที่มาเป็นยังไงบ้าง
เพื่อนจะเหลืออีกเท่าไหร่
อย่าเหยียบครับอย่าเหยียบคิดซะว่าเป็นครูบาอาจารย์
เพื่อนจะเหลืออีกเท่าไหร่
ควรมาพี่บิน
เป็นไปได้อย่าข้ามอย่าเหยียบแต่อย่าคิดว่าเขาเป็นแค่ของกลาง
12คนนะ 12คนเพื่อนเท่าไหร่ทีมอื่นกี่คน
3 4ลุก
ดูดีๆนะ10คนหรือ12คนดูดีๆ
แต่ละท่อนนะครับน้ำหนักต่างกันและมีอุปสรรคต่างกันเพราะฉะนั้นพิจารณาเลือกเอง3 4ไป พวกเราที่นั่งเลือกทีหลังไม่ต้องห่วงเขานะครับไม่ต้องห่วง
เปียออกก็เนี่ย
เขาอาจจะเอาอันเบาแต่มันเดินยากก็ได้
คิดถึงเพื่อนบ้างนะ ปืนเอาไว้ที่ตัวเองก่อนครับปืนแบกปืน
5 6ลุก รับของกลางครับ
ควร
เลือกหนักๆไว้ให้เพื่อน ตัวเองเอาไปก่อน
เราจะเห็นกันตอนนี้แหละ
เห็นแก่ตัวกันตอนนี้แหละจะรู้ว่าใครเห็นแก่ตัวหรือไม่เห็นแก่ตัวก็รู้กันไป
มาแล้วมาแถว
เข้าแถวเข้าแถวเข้าแถวครับ
ทีมต่อไป สองทีมลุกไปหยิบ
แถวตรงไหนแถวตัวเองอยู่ตรงไหนครับมายืนเลย
90ไป
ช่วยกันช่วยกัน 3 คนจะแจกได้เหรอ
เอาแถวต่อมามัน3คนบ้าง4คนบ้างไง
เอาทอนยาวๆนะ
เดี๋ยวจะแบ่งใจช่วยเพื่อนตามทีมนะครับแบ่งใจช่วยเพื่อนอันนี้
ตรงๆยืนตรงๆนักเรียนแถวตรงๆ
ถือเอง
แถวตรง
อย่างนี้หมดเลย
แถวตรง
ยกขึ้นบาด้วย
จัดแถวดูหัวให้เสมอครับหัวให้เสมอ
มือสะพายไว้ มือสะพายไว้
สายแล้วมือสะพายไว้ ถอยหลังไป2 9ปฏิบัติ เอาเมื่อไหร่จะมาเมื่อไหร่จะมา แล้วจัดแถวให้หัวเสมอกันครับให้หัวเสมอกันแต่ละแถวห่างกัน2 9
คนละทางแล้วเนี่ย
แต่ละแถวห่างกัน2 9ได้ไหมหัวหน้าชุดสั่งการ หัวหน้าชุดสั่งการ ว่าไงว่าไง ฟังทั้งหมดจัดแถว ห่างกัน2 9หัวซูมเสมอกันว่าไงชุดนี้ ได้ไหม2 9ขยับมาสิครับ
สองเข้ากลางพิวุฒขยับขึ้นมาคนสอง
ถอยหลังถอยหลัง3 9ปฏิบัติ
ไปคนสาม
ไปเลยให้ไปเลย
เฮ้ย นี่เขาให้อยู่ในแนวเดิม อยู่แนวเดิม
ถอยรถ
ไปเลย ไปเลยไปเลยไม่ต้องดูไปเลยครับ
เมื่อไหร่จะได้ที่ครับบอกห่างกัน2 ก้าวเนี่ยมันจะได้
หัวหน้าชุดแต่ละชุดสั่งเลยหัวหน้าชุดแต่ละชุด
มองไม่เห็นครับ
หัวหน้าชุดแต่ละชุด
ให้วิ่งเข้าแนวครับ
ใครเป็นหัวหน้าชุด
โอ้โหฟัง1 2 3 4 5อ้าวหัวหน้ามันเหลือ1อ่ะ
ไหนครับ
เอ้าอันที่6เข้าอันที่6เข้าปฏิบัติ
ก็ไม่รู้แหละ
ไป เอามาเอามาบังเอิญของกลางมันเพิ่มมาอีก เอบอกว่า5มันจะมี6
แบ่งทีมให้ดีนะแบ่งทีมเลือกหัวหน้า บอกแล้วหัวหน้าต้องเป็นคนสั่งการ
ลำดับไรก่อน
ถ้ายังเอาเปรียบกันอยู่อย่างนี้นะ ไม่มีทางถึงแน่นอนบอกไปเลย
ทุกคนเข้าประจำซุงห้ามมีใครอยู่นอกซุง ใช้ข้างเดียวกันใช้ไหล่ข้างเดียวกัน ไหล่ขวาไหล่ขวาปฏิบัติ ไหล่ขวาปฏิบัติ
เข้าไปครับไหลขวาเร็วไหลขวา
ใช้เสียงให้น้อยใช้เสียงให้น้อย
แหวมบอกทุกคนทุกคนเอาทุกคน บอกแล้ว ปืนเยอะ เลือกไหม
ว่าไงข้างหลังเมื่อไหร่จะมา หัวมันจะหนักกว่านะครับเพราะฉะนั้นแล้วบริหารจัดการยังไงให้หัวมันแบกไปได้ เพื่อนรออยู่เพื่อนรออยู่ เข้าครบถึงยังเข้าครบถึงยัง บาขวาบาขวา
ครูทีมนี้เยอะจังเลย
หัวหน้านักเรียนหัวหน้าครับ
รอเปลี่ยน
หัวหน้าครับ ไม่ต้องแบกให้เพื่อนแบก หัวหน้ามานี่
หัวหน้าชุดหัวหน้าชุด
หัวหน้ามาดูหัวหน้ามานี่มาหาผม เราดู
หัวหน้าชุดหัวหน้าชุดหรือหัวหน้าทั้งหมดครู
หัวหน้านักเรียนเลยครับหัวหน้าเรียนอยู่ไหนเราเข้าไปเราเข้าไปเอาหัวหน้าเรียนก่อนหัวหน้าชุดจะเป็นคนบริหารต่อไปในชุด มันจะมีที่
เข้าไปดิเข้าไปเข้าไปเข้าไปทุกคน
ซุงสูง คนสูงด้วยกันกับมีคนต่ำที่ไม่ได้ทำงาน แล้วมันจะมีซุงที่ต่ำมันจะมีซุงที่คนตัวเตี้ยพูดง่ายๆแบกแล้วมันจะมีคนสูงค้ำอยู่ เพราะฉะนั้นแล้วทำยังไงมันถึงจะไปด้วยกันได้ทั้งหมด ในทีมขยับได้ไหมเอาคนที่เตี้ยไปอยู่ทีมเดียวกันได้ไหม ทดลองครับเอาบริหารจัดการครับมันจะได้เดินได้
ตบเลยครับบอกเอาใครไปเปลี่ยนไปตรงไหนบอกเลย
คนที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าซุงครับทุกคนอยู่ในซุงครับ ข้างขวา
ทุกคนอยู่ในซู
ไหล่ขวาครับ
ได้ยินครูบอกไหม ได้ยินครูบอกไหมครับ
ใช้เสียงให้น้อยครับใช้เสียงให้น้อย
ทุกคนไหมทุกคนอยู่ในซู
ช้ามาก นั่งยองๆลงไป กอดซุงไว้ด้วยมือขวา ล็อกเอาไว้ ลงขึ้นช้าๆพร้อมกัน นั่งยองๆลงไป
หมอตัวอยู่
ใช้เสียงให้น้อย ได้ไหมครับทำได้ไหมนั่งลงได้ไหม
นั่งยอง
นั่งลงไป
เอาช่วย
ได้ยังได้ยังได้ยัง ได้ยัง ทำให้เร็ว
นั่งไปนั่งไป
ว่าไงเอาคนที่ไม่นั่งยองๆว่าไงครับนั่งยองๆสิครับ
เอาไปอยู่ในซุ้ม
ลุงอยู่บ่าขวาด้วยกันหมดคนนะครับหมดทุกคน
สูงไหนสูงไหนหนักอ่ะก็หัดหาคนไปเพิ่มนะ
เพิ่มและจับคนอะไรเวลาที่เคลื่อนที่นะครับ
หาคนไปเพิ่มชุดไหนเยอะ หัวหน้าสั่งการเร็วๆ บริหารจัดการคนได้
เอาหัวหน้าคันนี้ใช่ไหมที่ว่าจะไปทับลาน
ฮะ
อันนี้ใช่ไหมไปทับลาน
อ๋อไม่ใช่ครับคันนี้ไม่เกี่ยวกัน
เกี่ยวนะ
คนละภารกิจกัน
เมื่อไหร่จะนั่งลงครับเมื่อไหร่จะนั่งลงกัน เมื่อไหร่จะนั่งลงให้หัวหน้าเหนือศีรษะปฏิบัติ
ยกสองมือยกสองมือไม่ได้
ยกสูงขึ้นไม่ใช่ยกมือสองมือยกสูงขึ้นด้วยมือสองมือ ค้างไว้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 ไม่ได้ให้ลุกไม่ได้ให้ลุกอยู่ในท่านั่งไม่ได้ให้ลุก
นั่งยองเป็นนักเรียนชูขึ้นให้สุดแขนช่วยกันไม่หนักไม่หนัก
ยกค้างไว้ครับ
ชูขึ้นสองมือ
ที่สามเพื่อนรออยู่
ถ้าช่วยกันทุกคนมันจะไม่หนัก
ยกลอยไว้ยกลอยไว้
ดันมือขึ้นข้างหลังอ่ะดันมือขึ้นดิดันมือขึ้น
เยอะเลือก
ดันขึ้น
ยกค้างไว้ยกค้างไว้
ดันขึ้นไม่ตึง
ใช้มือใช้มือไม่ใช้หลังนั่งลง
ว่าไงตรงนี้ มันสั้นใช่ไหมมันเลือกสั้นมา
บอกแล้วคนเยอะเลือกสั้น
ยกสิครับยกสิครับเพื่อนรออยู่เนี่ย
มันต้องรู้จักบริหารจัดการบอกแล้วตั้งแต่แรก
ซุ้มหนึ่งซุ้มสองว่าไงครับยกค้างหัวไว้ครับ
ยกขึ้นเร็ว
ชูสุดแขนชูสุดแขน
เร็ว หนึ่งสอง
เอายกลงบ่าซ้ายลงบ่าซ้ายบ่าซ้าย ลงบ่าซ้าย
ฝั่งเดียวกันครับฝั่งเดียวกันฝั่งซ้าย
บ่าซ้ายเหมือนกันบ่าซ้ายเหมือนกันทั้งหมด ช่วยกันช่วยกันถ้าเพื่อนหนักหลังไปช่วยหลังสูงข้างๆไม่ไหวเราข้างๆต้องช่วย คนเยอะกว่า ต้องช่วยกันแล้วนาทีนี้ต้องช่วยกัน ยกสุดแขน สุดแขนไว้สุดแขนไว้ พันหนึ่งระวังครับพันหนึ่งยกขึ้นอย่า ลงบ่าขวา ลงบ่าขวาลงบ่าขวา
บ่าขวาบ่าขวา
แบบนี้นะครับแบบนี้ สุดแขน ยก แขน บ่าซ้าย นับ
เปลี่ยน
ยก นับ สองอันนี้ทำไมไม่ทำเหมือนชาวบ้านเขาลุกขึ้นมาทำไม
ย่อลงไปครับนั่งลงไป
ให้นั่งยองๆแล้วยกด้วยแขนครับ เริ่มมีความวุ่นวายบริหารจัดการให้ดีจัดการให้ดีในทีม
ช่วยกันครับไม่เอาเปรียบกันช่วยกัน
ตอนนี้ทั้งหมดอยู่บ่าขวานะครับอยู่บ่าขวา ซุงยกค้างไว้ซุงยกค้างไว้ส่วนคน ทั้งหมด ขวา หันให้ซุงมาอุ้มอยู่ที่ ซุงตัวเอง ทั้งหมดขวาหันให้ซุงมาอยู่ที่ซุงตัวเอง
ตอนนี้
ขวาหันครับขวาหันหันหน้าไปทางโน้น
หันหน้ามาทางนี้หันหน้ามาทางนี้
หันหน้าไปกลางดง
หันหน้ามาทางนี้
ลุกคน
นั่งลาบลง
ไว้ไม่นั่งไม่นั่งลงไปเลยนั่งยอง
อุ้มไว้อุ้มฝั่งนี้
โอเคนั่งลาบลงอุ้มไว้นั่งลาบลงแล้วอุ้มไว้อุ้มไว้
นั่งลาบลงไป
นั่งลาบลงแล้วอุ้มไว้ข้างเดียวครับข้างเดียว นั่งราบลงแล้วอุ้มไว้มันต้องทำได้ครับมันต้องทำได้ นั่งราบดีมากดีมากอันที่6เรียบร้อย1 2 3เรียบร้อยครับแถวเสมอกันครับไปเป็นแถวครับมันจะไม่สวยงาม คนข้างนอกทำอะไรอยู่ครับทำไมไม่เข้าทีม อย่างน้อยต้องแตะซุงไม่ช่วยแบก